15 พระบ้านพระเหมาวัดใจ ใครชอบองค์ไหนเนี่ยก็เล่นแค่ชอบพอนะครับ ติดต่อเราได้ที่ Facebook Fanpage พระบ้าน พระเหมา ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวพระบ้านพระเหมาทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็น 15 พระบ้านพระเหมาวัดใจนะครับ ก็เล่นแค่ชอบเช่าแค่คุณรู้ องค์ไหนคุณไม่รู้ก็อย่าเพิ่งเช่านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลย เริ่มจากองค์แรก องค์นี้น่าจะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ แล้วก็ด้านหลัง คุ้มภัยมีสุขร่ำรวยนะครับ ก็นิยามหลวงพ่อทวดโอเคฮะ องค์ที่สองนะครับ แล้วก็ด้านหลัง องค์ที่สามเป็นพระปางลีลา แล้วก็ด้านหลัง องค์ที่สี่นะครับ แล้วก็ด้านหลัง องค์ที่ห้านะครับ เป็นพระปางนาคปก แล้วก็ด้านหลัง องค์ที่หกนะครับ เป็นหลวงพ่อทวด แล้วก็ด้านหลัง องค์ที่7นะครับ เป็นองค์นี้ พระปางนาคปก แล้วก็ด้านหลัง องค์ที่8นะครับ เป็นพระปิดตาจิ๋ว ก็ใครที่ชื่นชอบองค์ไหนนะครับ ติดต่อทาง Facebook Fanpage นะครับ พระบ้านพระเหมา ใครดูอยู่อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับ องค์ที่9นะครับ ก็ด้านหลัง องค์ที่10นะครับ ก็ด้านหลัง องค์ที่11นะครับ เป็นพระสมเด็จหลากสีเลยครับ ด้านหลัง องค์ที่12นะครับเป็นพระสมเด็จ ก็ด้านหลัง องค์ที่13นะครับก็ยังเป็นพระสมเด็จอยู่ แล้วก็ด้านหลัง องค์ที่14นะครับก็เป็นพระสมเด็จนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันอย่างนี้ องค์สุดท้ายครับองค์ที่15เป็น ยังมีอีก2องค์ขอโทษทีนะครับก็นี่2องค์ฮะอ่ะนี่2องค์ท้ายสุดละ องค์ที่16ก็เป็นพระองค์นี้นะฮะ โอเคครับแล้วก็องค์สุดท้ายจริงๆองค์ท้ายสุดครับ เป็นพระแบบนี้นะครับก็ใครที่ชื่นชอบองค์ไหนนะครับติดต่อได้ทาง Facebook Fanpage เนาะพระบ้านพระเหมาใครดูอยู่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ